สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Yellow Pages รวมทุกเรื่อง drag ที่ฉันชอบ เธอไม่ชอบของเธอ เออ วันนี้นะคะ episode ใหม่ล่าสุด อันนี้เป็นตอนที่แบบแทรกขึ้นมาหลังจากที่เราดู All Star ซีซั่นแปดเราเห็น cast แล้วแบบ เออว่ะ topic นี้น่าสนใจ และคอมเมนต์และใด ๆ เจอหน้าใครก็ถาม พี่แซมอยากให้ใครมาแข่งนู่นนั่นนี่ แล้วในคอมเมนต์ก็คือมาถามเยอะมาก วันนี้เรามากับ Top สิบ Queen ที่อยากให้กลับมาแข่งใน All Star อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอ๊ อ่ะคืออันเนี้ย เราอยากให้ queen ที่เก่านิดนึง แต่บางทีอ่ะถ้าคนใหม่ๆอ่ะมันเก่งแล้วมันยังอยู่ใน media เยอะอ่ะเราก็เลยแบบอาจจะแบบรู้สึกว่าเออเขายังไม่ต้องมาก็ได้รอพักพักกายพักใจสักปี สอง ปีค่อยมา เช่นซีซั่นสิบสี่ สิบห้า แบบแคมเดนหรือว่าอนิตราอะไรอย่างเงี้ยเออยังเพราะว่ารายการเพิ่งจบเนาะคืออยากให้มาแหละ แต่ว่ายังพักได้แต่นี้จะเป็นแบบ queen จากซีซั่นสิบสาม ลงไปถึงซีซั่นหนึ่งแล้วกันอะนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามดูนะคะว่าจะมีใครบ้างจะถูกใจไม่ตรงใจยังไง หรือใครอยากดูคนไหนมาแข่งคอมเมนต์ได้เลยใต้โพสต์นะจ๊ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับสิบ Kornbread The Snack เชเต้เออคนนี้คือสดๆร้อนๆจากซีซั่นสิบสี่ Miss Congeniality แล้วก็เป็น queen ที่ airtime เยอะมากแต่อยู่ อี พี น้อยมาก เพราะว่าทำไมคะ ความกระเลยทุยล้วนอุ้นอ่ะ เดินล้มข้อเท้าพลิกเหตุการณ์ซ้ำรอยกับยูเรกาอะไรเงี้ย แล้วเราเสียดาย personality นางมาก แล้วคิดว่านางไม่ควรจะมาแข่งซีซั่นปกติแล้ว ควร comeback as all star เลย เพราะว่าตอนแข่งซีซั่นตัวเองอ่ะ นางเคยชนะ challenge แรก ๆ ไปแล้วคือการแบบ talent show ก็ชนะ หรือการที่นางได้เป็น Miss Con ก็ถือว่าเป็นมีตำแหน่งแล้ว และที่สำคัญทุกครั้งที่นางได้มีซีนใน RuPaul Drag Race comeback ก็ตามหรือการ reunion หรือการ finale ทุกชุดคือโคตรเหี้ยที่แปลว่าดีเหี้ยคือหมายถึงว่าคิดเยอะ เช่นล้อเลียน Willow Pill Beauty and the Beast ชุดล้อเลียนจูนจูบาลายาตอน red carpet ซีซั่นสิบห้า finale หรือจะเป็นชุดที่นาง lip sync ตอนแรปเพลงตัวเองอะที่จะดีกว่า queen ในรอบ finale ซีซั่นสิบห้าอีกทำให้แบบรู้สึกว่า energy นางมันเลิศและความ shady ความตลกความใดๆอะก็เลยอยากให้ดูนางมาแข่งอีกครั้งนึงค่ะ Kornbread The Snack เชเต้วู้ อันดับ เก้า จอสลินฟ็อกจาก RuPaul Drag Race ซีซั่นหก อ่า signature move คือท่านี้อ่าอ่าคือเป็นหนึ่งใน queen ที่ energy ดีมาก ทั้งตอน confess ตอนแข่งตอนอะไรเงี้ยเป็นคนแบบตลกโปกฮาเป็นคนแบบจะลีจะไลเป็นกระเลยแบบตลก แล้วก็ personality ชัด lip sync ดีอ่ะ คิดดูดิชนะลากันจ้า แต่แพ้ใครคะอดอร์เดลาโนถ้าจะไม่ผิดนะ เออก็คือในรายการอ่ะ เจอนี่นางอ่ะ เราว่ามันพัฒนาได้อีกเว้ย คือเป็นคนที่เก่งแล้ว แต่ว่ายังไม่สุดไม่เคยชนะ challenge เลยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เท่าที่แบบไปดู track record มันผ่านแล้วก็ได้ high บ้างอะไรบ้าง ซีนจำๆก็เช่นซีนแบบ makeover ให้ผัว ที่แบบว่าแต่งให้ผัวแบบน่ากลัวมาก หรือว่าซีนจับนมเนาะแล้วก็อันนึงที่เรารู้สึกว่าคือนางเป็นคนน่ารักเว้ย เราอยากดูคนที่แบบ personality แบบสดใสอะส่ง positive energy มาให้คนดูทางบ้านได้อะเออก็เลยอยากดูนางแล้วนางก็คือไม่มี media ให้เราเห็นเท่าไหร่ก็เลยอยากเห็นคุณจอสลินฟอกกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะอันดับที่ เก้า นะคะ อันดับแปด ไอวี่วินเทอร์ค่ะ ทำเสียงแบบรูพอมาได้ซีซั่นห้า ไอวี่วินเทอร์เย่คืออย่างที่บอกว่า queen เก่งๆอ่ะมีเยอะ แต่ queen ที่ personality แบบมัน joy to watch อะมันมีน้อยหนึ่งอันคนนี้คือหนึ่งในนั้นเลยนะ เพราะตอนซีซั่นห้าพูดเลยว่า top เจ็ด top แปด คือแข็งแบบแข็งเป็นหินเลยอะคือแบบโคโค่มอนทรีอลิซาเอ็ดเวิร์ดโลลัสกาทอกจิงมอนซูนคือทุกคนพูดชื่อมาคือภาพจำเลยแต่คนที่หายไปและจมคือไอวีวินเทอร์ถึงแม้จะจมอ่ะแต่นางก็ชนะ challenge เว้ยซึ่งเป็น challenge ที่ทุกคนไม่คิดว่าจะชนะคือ challenge ร้องเพลง แล้วยายจริงก็คือแบบรักเพื่อนมากแต่ก็แอบโกรธเล็กๆ ถ้าจำไม่ผิดนะแบบแบบว่าเฮ้ยเพื่อนแม่งชนะว่าตัวเองยังไม่ชนะ challenge อีกทั้งที่แบบนางคิดว่านางเอกอุในการร้องเพลงมากแต่แพ้ยายนี่แล้วก็มีชุดที่เราชอบเช่นชุด entrance look ที่เอาเทปคอชั่นมาพันหรือชุดผีเสื้อเบสแดกที่แบบมึงนี่คือมาโชว์กายกรรมเหรอแล้วก็เรารู้สึกว่านางเป็นอีกคนหนึ่งที่สวยมากนะ out of drag คือมีมีไวของความแบบ Scarlet Envy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปนานมาก อยากให้กลับมาเอาจริงตกรอบคนแรกก็ได้ แต่อยากให้กลับมาเออคือมันแบบอยากดูคนที่แบบหายไปนานๆอย่างเงี้ยอีกอะแล้วก็ไม่ได้มี media ในในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยเยอะ อันนี้คือคนหนึ่งที่เราว่าทุกคนน่าจะคิดถึงเนาะกับไอวีวินเทอร์ อันดับเจ็ด Plastique Tiara จากซีซั่นสิบเอ็ด คนนี้คือ queen หนึ่งคนที่เราได้เจอตัวจริงและ Energy นางดีมาก คือด้วยความที่เป็น House of Edward อะไม่ต้องห่วงเรื่อง performance เลย ยังไงก็เลิศอยู่แล้วอะเรื่องแฟชั่นก็เลิศ และยิ่ง social media value นางเยอะอะโอ้ยมันต้องกลับมาปะวะ คือในรายการอะถึงแม้จะมีมุกที่ซ้ำซากในการล้อสำเนียงแบบมูเย็นของนางอะไรเงี้ยเนาะสำเนียงแบบเวียดของนางอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบแฟชั่นนางก็เลิศจะเป็นชุด Zodiac ที่แต่งเป็นแบบราศีเมษที่เป็นแกะทองทองอ่ะชุด Farm to Runway ที่เอามาทำชุดนางก็ชนะ challenge นี้ หรือ way ตลกที่นางแข่ง improv อะ week ที่นางตกรอบอะฉันว่านางก็ตลกแล้วนะ แต่ว่ามันแค่อาจจะซ้ำซากรูพอรู้สึกว่าเบื่อเฉยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นว่านางแบบควรจะกลับมา เราว่านางอะคนติดตามเยอะเว้ยคือยังไงอะมันเป็นผลดีต่อทั้งรายการแล้วก็ต่อนางเองด้วย แต่นางต้องใช้ว่านางอาจจะรอ timing ที่เหมาะสม แล้วก็รอจังหวะอีกนิดนึงอ่ะคือเอาจริงถ้านางกลับมาซีซั่น All Star แปดเนี่ยเตรียม top เป็นแบบ final ได้เลยอ่ะแต่นางก็ยังไม่กลับมาเพราะว่าไม่รู้ดิเสียดายนิดนึงรู้สึกว่าเป็นคนมีของแต่ก็แอบลุ้นว่า queen เขาอาจจะกลัวแบบมาแล้วตำแหน่งไม่สูงเท่าเดิมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะคนที่อยากให้กลับมาคือใหญ่พลาสติกเทียร่าค่ะ อันดับที่ เจ็ด ของเรา อันดับหกนีน่าโบซิโบนีนาโอซามาบิลาเดนบราวน์ชื่อยาวของนี้แต่จำไม่ได้ซีซั่นเก้ายายนีน่าเนี่ยข้อแรกที่ยกให้เลย จนถึงวันนี้ไม่มีใครทำคือ creativity เว้ย makeup นางอะที่เอากระดาษมาเติมเป็นแก้มเติมเป็นโหนกอะมัน polish แล้วมันใหม่มันไม่มีใครทำอะแล้วนางเป็น queen ซีซั่นเก้าคนแรกที่ชนะ challenge แรกที่เลือกดูเลดี้กาก้าคิดดูดิว่าความเก่งในด้านแฟชั่นนางขนาดไหนเนาะแล้วก็เรื่อง lip sync อะ bottom สามครั้งก็ชนะ เรื่องแฟชั่นก็ไม่มีพร่อง มีความแบบจิมโบ้ เวอร์ชันเวอร์ชันอเมริกาเบาๆ แบบใส่นมใหญ่ๆ exaggerate จังหวะชีวิตเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่อง mental health เป็นยังไง เรื่องแบบจิตใจอะไรเงี้ย แล้วคือเป็นคนตลกด้วยสันดานแย่แบบล้อเลียนอีจัสตินแมตเตอร์ตอนแบบ Snatch Game คือแบบที่สุด แต่ว่าแบบไม่ได้มี relate กับรายการแล้วกันโอ้แต่แบบเสียดายที่นางแบบ อยากให้มีซีนในรายการ อยากให้มาแข่ง เพราะว่าฉันว่านางยังไม่ได้โชว์ของเยอะ และถ้านางมาแบบ let loose แบบลูซี่เหมือนเพลงลูซี่อ่ะอาจจะไปได้ไกลกว่านั้น เพราะตอนซีซั่นเก้าพูดตรงๆว่า top six top top five อ่ะแข่งมากเลยนะแล้วเราคิดว่านางอ่ะแทบจะเข้าชิงแน่นอนตอนเห็น week แรกๆแต่พอแบบหลังๆนางเริ่มแบบเกลใจแบบเขาเรียกว่า inner saboteur แบบที่รูพอพูดอะไรเงี้ยก็เลยทำให้นางอ่ะตุ๊บไวไปหน่อย ก็ไม่ไว top ได้ที่ เจ็ด แต่ว่าแบบเออมันคิดว่านางไปได้ไกลกว่านี้ในในความครีเอทีฟของนางซึ่งเรารู้สึกว่าฉันอยากเห็นคนนี้ต่อค่ะ กับนีน่าโบริน่าอุสมาบิลเดนบาวเนี่ย อันดับ ห้า มิดแวนจี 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 นะคะ อันเนี้ยนางมีความแชงเจล่าเบาๆ คือเป็นคนที่ตกรอบเร็ว และได้กลับมาเพราะ social media value เนาะกับมิดแวนจี มิดแวนจีมิดแวนจีแค่เนี้ยก็คือเอานางกลับมาได้แล้วเว้ย แล้วตอนที่นางแข่งตอนที่สิบเอ็ดอะนางก็คือพัฒนาถีบกระโดดตัวเองมาเยอะ แต่ก็ยังไม่ชนะเลยสัก challenge แม้จะมี challenge ตลกที่นางเล่นแบบพูดไปเรื่อยไปเปื่อย improv แบบความใดๆของนางอะแล้วแบบเฮ้ยมิดแวนจี้มึงตลกขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีความเก๋แฟชั่น อาจจะแบบต้องพัฒนาอีกเยอะ แต่สิ่งที่เราว่าชัดเจนแล้วทำให้ทุกคน joy to watch อะคือ personality นางเว้ย คือไม่ว่าจะแบบอยู่ลึกอยู่น้อยแต่ทุก confess ของยายแวนจี้อ่ะคือโคตรของโคตรตลก แต่ว่าเรื่อง All Star เนี่ย แล้วนางก็มี queen ที่แบบอเล็กซิสแมทธิวหรืออะไรที่แบบปรึกษาได้อ่ะเออนางควรจะไปแบบคิดเยอะๆแต่ถ้ากลับมาอีกครั้งนางอาจจะกลัวไม่ปังแล้วเพราะเราไปถึง top five เนาะเลยทำให้แบบนางอาจจะคิดลึกๆในใจแต่เราว่าแวนจี้กลับมา น่าดูแน่นอนค่ะ กับอันดับที่ ห้า ของเรา อันดับ สี่ Max จาก RuPaul Drag Race Season เจ็ด โอ้โห คนเนี้ยแทบจะไม่มีหวังให้กลับมาเลยด้วยซ้ำเพราะว่านางเหมือนจะมีปัญหากับรายการนิดนึงจำ detail ไม่ได้เออแต่ว่าที่เราชอบอะเฮ้ยนางเป็น look queen ที่ไม่ตายไวโอเลตนะ ถึงแม้จะมาแข่งมาซีซั่นเดียวกันอะคือนางเป็น queen ที่มีสไตล์ชัดมากเป็นฮอลลีวูด old school glam กับชุดที่แบบแทบทุกชุดเลยมั้ง ถ้าตอนดูอะมีแต่ขาวกับดำเว้ยวิกขาวชุดดำชุดดำวิกขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่งไม่น่าเบื่อเลย คือ look ดีแบบหลาย ๆ look มาก ๆ แต่สิ่งที่ทำให้เกลใจอ่ะคือการที่นางอ่ะโดนมิเชลวิสาบอกว่ามึงใส่วิกสีเทาตลอดเลยนะ แล้วพออีกวิกเปลี่ยนวิกสีดำเป็นไงคะ ตกรอบค่ะ ตกรอบ Snatch Game คือนางชนะสอง challenge ด้วยซ้ำมีรอบนึงเป็นทีมกัปตันและอีกรอบนึงอ่ะจำไม่ได้ แล้วเป็น queen ที่ชนะสอง challenge ที่ตกรอบเร็วที่สุดในรายการ คือได้ที่เก้าเว้ยไปนั่งดูสถิติมาแหละ เลยเนี่ยทำให้ถึงว่าคือนางโคตรเก่งโคตรมีของแต่สิ่งที่ lack อะจริงๆ อาจจะเป็น personality ที่ไม่ได้เอิกกระเลิก ไม่ shady ไม่อะไรเป็นคนแบบเป็นเด็กเรียบเป็นเด็กเรียบร้อยคนหนึ่งอะสำหรับเราเออแล้วก็ look ยันวัน finale ที่แบบใส่สูทสีเหลืองมาอะไรอย่างเงี้ยกับผมยาวสีขาวแล้วแบบว่าเราว่านางเป็นคนแบบคิดเยอะคิดจริงอะเออแล้วก็ตอน look ที่นางเป็น Snatch Game แต่งเป็น ชาลอนนีเดิลอ่ะก็ถือว่าเป็นคนแรกในรายการเลยมั้งที่แบบ parody queen ในรายการอีกทีหนึ่งคือแล้วว่าเออนางก็คือเป็นคนคิดดีอะไรดีสมองแบบ process ในหัวดี คิดภาพมาแล้วคิดธีม signature look เด่น signature look ชัด แต่ว่านั่นแหละ ทุกวันนี้น้องอาจจะเลิกแต่ง drag ไปแล้วโซเชียลมีเดียก็ไม่ไม่ active แบบไม่ active จริงๆ คนหนึ่งอาจจะเห็นบ้างแบบจะแต่งชายอะไรอย่างเงี้ย แต่ยายแม็กคือหายกรุบหายจ่อมตั้งแต่ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนาะยังไงไม่ต้องกลับมาแข่งก็ได้ แต่ถ้าอยากให้เห็นนะอยากเห็นนางเป็นแบบหนึ่งใน top queen ที่อยากให้กลับมาแข่งแล้วก็อยากให้กลับมา active โซเชียลอยากเห็น look drag ของนางอีก คือเป็นคนที่น้อยแต่มากเรียบแต่โก้คนแรก คือก่อน queen ทุกคนน่ะนางคือคนแรกเลยที่มาแนวแบบไม่ได้แบบ exaggerate drag เยอะทำให้นั่นในยุคนั้นรายการอาจจะเลยแบบไม่ฉันไม่เอาเก็บไว้ดีกว่านางเงียบด้วยก็เลยตุ๊บไปเสียดายน้องแม็กซ์มากนะคะ อันดับที่ สาม เดนารีจากซีซั่น สิบสาม Queen of the North Alaska เออ เธอจะไม่ให้ดักให้นางกลับมาได้ยังไงอะดู lip sync skill ทุกครั้งที่นางแข่งอะตั้งแต่รอบตอน lip รวม Phenomenon เนาะหรือตอนเพลง If You Seek Amy กับเยโรเซ่หรือ lip sync against กาโมราฮอลคือทุก lip sync นางคือมันที่สุด หรือ lip sync เพลงแบ็คพิงตอนตอน finale lip sync แข่งกับลาลาลีตอน finale หาเงินไปช่วยแบบกองทุนอะไรอย่างเงี้ยคือเดนารีมีซีน lip sync ที่ดีมาตลอด แฟชั่นไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ ชุด Black Widow ของนาง ชุด chandelier ของนาง หรือชุดงานบอลที่ใส่เป็นแบบไอหุ่น safety หรือชุด finale ที่ไม่ได้ on air ที่เป็นชุดแบบแสงเหนือออโรราที่เป็นแบบเดรสแบบกระโปรงยาวๆทำเป็นเขียวม่วงฟ้าอะไรอย่างเงี้ยคือคนนี้เป็นหนึ่งใน queen ที่แบบที่สุดคนหนึ่งแล้วเราอยากดูนางนางชอบเคป๊อปเกี่ยวปะวะชอบแบ็คพิงอะไรอย่างงี้เออมันน่ารักเอ็นดู แล้วก็ดูเป็นคนที่ไม่ได้ toxic ที่จะแบบไม่อยากดูแข่งอีกอะเอออยากอยากดูคนแบบเดนารีมาแข่งอีก คืออย่างน้อยอะถ้ายังไม่มาแข่งอะมาเป็น lip sync assassin ให้สักรอบก็ยังดี คือเป็นคนที่ฉันว่าคนหลายคนชอบแล้วนางแบบมีของอีกเยอะตกรอบเร็วไปหน่อย เอาจริงนะตอน lip sync กับโอลิเวียลักซ์นะนางบอกเองว่าถ้าชุดไม่อย่างนั้นอะแล้วเพลงไม่ได้เกี่ยวกับ Jesus หรือเพลงไม่เกี่ยวกับพระเจ้าอะนางจะเต็มที่คนนั้นซึ่งเอาจริงนาง go back เว้ยนางเป็นคนนางพูดเองตอนนางนาง confess ว่าเออฉันแบบ respect พระเจ้าอะไรเงี้ยถ้าแบบเป็นเพลงทั่วไปนะ ฉันว่าโอลิเวียก็มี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 หนาวเหมือนกันนะคะ กับอันดับที่ สาม ของเราเดนารี อันดับ สอง กิมจิซีซั่นแปด Fat Femme and Asian Fat Femme and Asian อันเนี้ยมีโอกาสประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมา เพราะว่าทำไมคะ กิมจิ beauty ขายดีมาก แต่ to all to all ทั้งรายการอะไม่รู้คนอื่นคิดเหมือนไหมแล้วว่านางไม่มีmoment flop เลยเว้ย คือนางแบบแค่ flop คือกลัวส้นสูง กลัวเดินล้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านางไม่ค่อยด้วยความที่เป็นแบบ plus size queen แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้แต่งหน้าบ่อย แต่ไม่ได้แต่ง drag ให้คนอื่นบ่อยแล้วกัน ก็เลยอาจจะกลัวๆการเดินบนส้นสูงนิดหน่อย แต่แฟชั่นเอ่ย personality เอ่ยความจะลีจะไลความตลกอ่ะคือไม่ตายไม่อ่ะเจอทิกซี่แมทเทลก็ไม่ตาย เจออีบ๊อบก็ไม่ตาย เจอใครก็ไม่ตาย Snatch Game แต่งเป็นคิมจองอึนที่เป็นเวอร์ชันผู้หญิงอย่างเงี้ยคือแบบเป็นคนแบบถ้าเอาจริง ถ้าไม่เฮียไม่กล้าแต่งเป็นคิมจองอึนหรอก แล้วนางแต่งแล้วเสือกทำถึงอ่ะคือแบบเป็นคนแบบตลก แล้วก็ personality ใหญ่ตัวใหญ่ personality ใหญ่ makeup คือโคตร signature look คือนางเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับเพิร์ลกับทิกซี่แมทเทลอะไรอย่างเงี้ยแล้วน่าจะเป็นนางแหละที่เป็น original เป็นคนที่ create การ makeup ตาแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ยกิมจิกลับมาเหอะเสียดาย สิ่งที่ queen อยากดูอะและแล้วเพลง Fat Femme and Asian อะเป็นหนึ่งในเพลง lip sync ที่เราชอบที่สุดเพราะว่าทำไมครับเหมือนกูค่ะ <laughs> เออกลับมานะกิมจิกลับมา lip sync lip sync ก็ lip ไม่ได้อีกเออลืมลืมเรื่อง lip sync ว่านาง lip ไม่ค่อยได้ว่านางแบบอาจจะไม่ถนัดแต่ว่าเป็น queen ที่ดีคนหนึ่งที่เราอยากจะดูมากๆค่ะ อันดับหนึ่งจีจี้กูดจากซีซั่นสิบสองไม่พูดไม่ได้คนนี้อุ้ยทำไมอ่ะเธอ track record ตลอดรายการชนะ challenge สี่ครั้งแต่ไม่มง เป็นยายเชคูเล่ของซีซั่นนั้นไปเลย ก็คือชนะ challenge เยอะมากแต่ไม่มง และ challenge ที่ชนะไม่ได้ challenge เล็กๆ ยิบยิบย่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น challenge Rusical ก็ชนะ Snatch Game ก็ชนะ Ball Challenge ก็ชนะ ถึงแม้จะแบบนิดนึงตอน Ball Challenge จานอื่นนะเห็นนะ Rusical Madonna the Rusical คือปกติ Rusical อ่ะคนที่ lip ดีอ่ะก็แค่โอกาสชนะ inner ดีแล้วอ่ะหรือคนที่เต้นดีก็มีโอกาสชนะ แต่ยายจีจี้กูดอ่ะไม่ตกเลยแม้แต่วิเดียวการตีลังกา one hand ตีลังกากระโดด backflip แฟชั่นอ่ะที่บอกว่าอย่างยายแม็กอ่ะเป็นมินิมอลเนาะยายยายจีจี้กูดก็มินิมอลแต่เพิ่ม gimmick styling ใดๆไปอย่างแบบชุดที่เราชอบมากๆคือชุดกระดุมที่แบบเฮ้ยมัน polish อะใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงอะติดกระดุมรองเท้าแบบหัวยันเท้าอะไรอย่างเงี้ยหรือชุดรอบที่แบบ best drag ที่แบบเป็นแบบใส่ที่ดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยคือนางเป็นคนคิดเยอะแล้วคิดคิดอะไรมาเยอะทำให้นางอ่ะเอาจริงแล้วที่ไม่มงจริงๆอ่ะเพราะว่ามีประเด็นเรื่อง Black Lives Matter แล้วก็เรื่องแบบ challenge ที่เป็น challenge politics ซึ่งเป็นเป็นหนึ่งใน challenge ในรายการที่ใครชนะอันเนี้ยก็คือจะมีโอกาสชนะมงสูงมากเนาะก็แพ้เจด้าไปเนาะแล้วก็ฉันว่า นางอาจจะเป็นคนที่คิดเก่ง แต่พอเป็นตัวเองอาจจะคิดเยอะ เพราะนางไปทำชุดทำ styling ให้เพื่อนรักนางยายแบบซีโมนก็ชนะไปเลยนะ คิดคอนเซปต์ใดๆหมดอะพอทำให้ตัวเองอะก็เลยยังแบบขาดตรงนั้นอยู่ ซึ่งเอาจริงทุกวันนี้ไม่รู้ว่านางจะ hold back ไหมเพราะว่านางแบบ fully transform แบบเป็น trans แบบเต็มตัวไปแล้วอะแล้วโคตรของโคตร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 สวยอะแต่ว่าพอต้องกลับมาแข่งในรายการอะมันจะมีความ drag ความอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้นางตะขิดตะขวงในใจไหมหรือว่าคิดว่าฉันได้ที่สองฉันก็พอใจแล้วเพราะว่ายังไงจีจี้กูดอะใน queen ซีซั่นหลังๆ สามสี่ ซีซั่นเนี้ยถ้าถามว่าใครไม่ชนะ favorite girl อะฉันว่าเกือบทุกคนก็ต้องตอบว่าเป็นนางเว้ยเพราะนางคือครบรสจริงๆกับวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีตอนนั้น ทุกวันนี้นางยังไม่ ยี่สิบห้า เลย ถือว่าเป็น queen ที่อายุน้อยและเก่งมาก จะมาแข่งอีก All Star สิบห้า ก็ได้สักสามสิบกว่าๆค่อยมาก็ได้ไม่มีไม่มีใครว่าคือจะมาตอนไหนก็คิดว่านางมีของอยู่แล้ว แล้วก็ขอแค่นางอย่าหยุดทำ drag พอแค่นั้นแหละอยากดูจีจี้กูดค่ะ จบไปแล้วก็อันดับ สิบ และนี่คือ สิบ อันดับของเราประจำสัปดาห์นี้กับ สิบ queen ที่ควร comeback ใน All Star มาเถอะจ้ะแม่ เออ
สมมติว่าหนึ่งถึงสิบเมื่อกี้ถ้ามันมาแข่งพร้อมกันในหนึ่งซีซั่น All Star หน้าคิดว่าใครจะเธอ top
เออ อ่ะ ที่ list ไปเมื่อกี้สิบคนน่ะ ที่เราเลือกมาจากบ้านแบบคิดแล้วคิดอีก เอาจริงนั่งทำตอนตีหนึ่งเสร็จตีสามอะถ้าต้องเลือก top three อะคิดว่าใครบ้าง ถ้ามาแข่งพร้อมกันหมดเลย เพราะเมื่อกี้เอาจริงสิบอันดับอะไม่ได้เรียงตามความชอบนะ ก็เรียงตามกูอยากดูมากที่สุด คนเก่งความเก่ง บางคนอันดับที่สิบอาจจะเก่งกว่าที่หนึ่งก็ได้คือ เป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆ แต่สิบคนนั้นที่เลือกมาคือสิบคนที่อยากให้เห็นกลับมาแข่งอีกครั้งที่สุด top three ของคุณคิดว่ามีใครบ้างคอมเมนต์หน่อย ถ้าฉันต้องเลือกเหรอ ถ้าฉันต้องเลือกเองเลยนะ top three นะ คนแรกจีจี้กูดคนที่สองคอนเบรดเพราะเรารู้สึกว่านางน่าจะมีของ คนที่สามจริง ๆ เหรอคะ ยากจังเลยอะอันดับสามอะเดลี่ละกัน เออพอ lip sync ได้ คิดว่าจีจี้กูดเดนาลี่แล้วก็คอนเบรดสามคนนี้ถ้าเป็น top three นะ ใครมุงก็ไม่ติดแบบของจริง ไม่ใช่แบบมาติดมาไม่ <laughs> ฉ่ำแน่นอน top three ที่แบบฉันอยากดูเป็นแบบ สาม คน สาม สไตล์เดนาลี่จีจี้แล้วก็คอนเบรดเป็นแบบมี camp มี glam แล้วก็มีแบบ queen ยุคใหม่เนาะเป็น สาม สไตล์ สาม queen ที่เราอยากดูมาก ๆ ค่ะ ขอฝากรายการ Yellow Pages ครบทุกเรื่อง drag ที่คุณชอบไปด้วยนะคะ คือจะมาอัปเดตทุกรายการ อี พี ใดๆ คอมเมนต์บอกเลยว่าอ่านทุกคอมเมนต์เข้าไปตอบเกือบทุกคอมเมนต์ อันไหนไม่รู้ตอบอะไรอาจจะกดไลค์ อันไหนถามอะไรมาก็จะไปตอบได้ อันไหนเห็นไม่ตรงยังไงคอมเมนต์ได้ อยากดู list ไหนอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยาย Omakasame พี่พัฒน์ยายแฟรงค์น้องกันอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยกันแบบ list มาให้แล้วก็ตัดต่อมาให้ทุกคนดูเป็นรายการ Yellow Pages ประจำสัปดาห์ให้ทุกคนได้ติดตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามคอมเมนต์ยังไงกับ Yellow Channel YouTube ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Miss Vanjie Miss Vanjie ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย